อาลัยโฉมฉายนักแสดงอาวุโสชื่อดังเสียชีวิตแล้ว โดยทางด้านของป๊อปสุริยาเยาวสังซึ่งเป็นอดีตพระเอกได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งข่าวเศร้าโดยระบุว่าแม่แอ๊ดเป็นคริสเตียนจึงขอพระเจ้าทรงรับดวงวิญญาณของแม่แอ๊ดไว้เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ตลอดไปด้วย RIP โฉมฉายฉัตรวิไล สำหรับโฉมฉายฉัตรวิไลถือว่าเป็นนักแสดงอาวุโสมากฝีมือเลยทีเดียวหรือที่รู้จักกันชื่อว่าแม่แอ๊ดโฉมฉายเกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2493 ปัจจุบันอายุ 74 ปีโดยแม่แอ๊ดโฉมฉายเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกอายุเพียงแค่ 6 ขวบเท่านั้นเป็นนักร้องที่คณะดนตรีของจำรัสวิภาตวัฒน์จนกระทั่งปีพ.ศ. 2508 แม่โฉมฉายฉัตรวิไลก็ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงในรายการของรักรักพงษ์จึงเริ่มมีชื่อเสียงและใช้ชื่อในการแสดงว่าอัญชุลีฉัตรวิไลต่อมาก็มีการแสดงละครเวทีละครโทรทัศน์ทางช่อง 4 บางขุนพรหมและละครวิทยุ ซึ่งผลงานแสดงละครของแม่โฉมฉายฉัตรวิไลนั้นก็เคยแสดงละครโทรทัศน์มามากกว่า 170 กว่าเรื่องค่ะส่วนภาพยนตร์ก็แสดงมาแล้วถึง 56 เรื่องตามด้วยภาพยนตร์โทรทัศน์อีก 2 เรื่องละครซิทคอมนะคะละครเวทีโดยทางด้านแม่โฉมฉายนั้นคร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 50 ปีค่ะได้รับรางวัลมากมายอย่างเช่นรางวัลผู้แสดงฝ่ายหญิงยอดนิยมอันดับ 2 จากละครเรื่องโบตันทางไทยทีวีสีช่อง 3 ปี 2524 รางวัลหน้ากากทองคำสมทบหญิงจากละครเวทีธรณีคือพยานจัดโดยโรงแรมมนเทียนและยังมีการเข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องหงส์เหนือมังกรทางช่อง 5 เป็นต้นค่ะทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของคุณโฉมฉายฉัตรวิไลมาณที่นี้ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกิจกรรมทำกินแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ